ในตอนที่ 2 นี้นะครับเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องว่าเราจะสามารถเอาหุ้นเนี่ยมาสร้าง Impact สร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรกับชีวิตของเราได้ไหมนะครับคือเพราะว่าวิธีการลงทุนของผมเนี่ยแล้วก็ที่จะสอนในซีรีส์นี้มันเป็นการลงทุนแบบจริงจังนะครับเราลงทุนโดยมีเป้าหมายเป็นที่ตั้งนะครับมีความชัดเจนว่าเราต้องการจะสร้างอะไรให้มันเกิดขึ้นนะครับถ้าเรามีความชัดเจนเราเห็นคุณค่าของมันเราจะมีความอดทน เราจะมีความพยายาม มากกว่าการที่เราไม่มีเป้าหมายหรือไม่เห็นคุณค่าของมันเอาซะเลยนะครับชื่อตอนเนี่ยก็เลยตั้งชื่อว่าเปลี่ยนชีวิตได้ด้วยการลงทุนในหุ้นนะครับแล้วก็มีเครื่องหมายคำถามตรงนี้ว่าจริงหรือเปล่านะครับผมหวังว่าเดี๋ยวดูตอนนี้จบเนี่ยน่าจะตอบได้ว่าจริงหรือไม่นะครับส่วนถ้าให้ผมตอบเนี่ยผมตอบได้เลยว่าจริงนะครับชีวิตผมเปลี่ยนได้ก็เพราะการลงทุนในหุ้นนะครับ ก็จะปูความพื้นความรู้อย่างนี้ครับว่ามันเปลี่ยนได้ยังไงนะครับ มันก็มาจากเรื่องของความรู้เรื่องดอกเบี้ยทบต้นนี่แหละครับนะครับจริงๆเราเรียนตารางนี้กันไปแล้วนะครับถ้า ท่านใดจะย้อนกลับไปดูซีรีส์ที่6นะครับในชื่อซีรีส์ว่า Investment Planning หรือการวางแผนการลงทุนเนี่ย ผมจะมีการคุยถึงพลังของดอกเบี้ยทบต้นไปแล้วแต่ว่าจะขอยกหน้าหนึ่งจากซีรีส์นั้นเนี่ยมาอธิบายซ้ำอีกรอบในตอนนี้นะครับ ก็เพื่อให้มีความต่อเนื่องกันไป นะครับตารางนี้เป็นตารางที่เอาไว้วางแผนได้ครับว่า เงิน1บาทเนี่ยหรือ1ล้านหรือ1แสนหรือ1หน่วยอะไรก็ตามเนี่ย มันจะสามารถโตเป็นเท่าไหร่ได้บ้างนะครับในเวลา3ปี5ปี7ปี10ปีตามอ่านลงมาตามแนวนอนนี้นะครับ ขณะเดียวกันก็คือต้องได้ผลตอบแทนหรือได้ดอกเบี้ยเนี่ยได้ผลตอบแทนต่อปีเนี่ย 3% 5% 7% 8% 9% 12% 15% 17% 20% นะครับสังเกตนะครับว่าในตารางนี้จะมีการแรงเงาสีเอาไว้นะครับมีโซนที่เป็นสีเทา นะครับมีโซนที่เป็นสีส้มนะครับแล้วก็มีโซนที่เป็นสีปกติ นะครับโซนสีเทาเนี่ยเป็นโซนที่ผมจะบอกว่าคือถ้ามีเวลายาวขนาดนั้นนะครับ10ปี15ปี20ปี30ปีเนี่ย การจะหวังแค่ 3% 5% เนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่อาจจะไม่เหมาะนักนะครับเรากำลัง ใช้ศักยภาพของเงินเนี่ย น้อยกว่าที่มันจะทำได้นะครับ ดังนั้นก็เลยใส่สีเทาไว้นะครับแต่หลายท่านก็ทำกันนะครับเช่น 3% เนี่ยก็คือฝากธนาคารนะครับบางคนฝากเงินธนาคารตลอดชีวิตนะครับก็คือการใช้เงินไม่เต็มศักยภาพของมัน นะครับเว้นแต่ว่า มีเงินที่เพียงพอแล้วอันนี้ก็ไม่ว่ากัน นะครับถัดมาสีเทาตรงนี้คืออะไรครับสีเทาตรงนี้คือ เวลามันสั้นครับ3ปี5ปี7ปีหวังจะได้ผลตอบแทนแบบปีละ 10% 12% 15% แบบเฉลี่ยให้มันได้เนี่ย มันอาจจะฟลุกได้ครับ แต่ว่า มันอาจจะไม่ได้แบบเสมอๆไปนะครับ ก็เป็นโซนสีเทาอีกตัวหนึ่งที่แรงเงาไว้ นะครับ ส่วนโซนสีส้มนี่คืออะไรครับ สีส้มนี่คือมันเป็นพื้นที่ที่เป็นไปได้ครับ คือสังเกตนะครับว่าถ้าเกิดว่าท่านใดเรียนซีรีส์เรื่องกองทุนรวมมากับผมเนี่ย จะพบเลยว่าผมไม่เคยให้วางแผน โดยคิดว่าจะได้ผลตอบแทนเกิน 12% ต่อปีเลยนะครับ ซีรีส์เก่าๆเนี่ยจะไม่เคยมีเลย นะครับ เพราะว่าการจะใช้เครื่องมือประเภทที่มีการกระจายความเสี่ยงเยอะๆแบบกองทุนเนี่ย คือมีการถือหุ้นหลายๆตัวนะครับ จะเป็นกองทุนแบบ Index Fund Active Fund ก็ตามเนี่ย เราอาจจะหวัง มากกว่าตลาด คือตลาดหุ้นไทยเนี่ยระยะยาวเนี่ยมันได้ผลตอบแทนตั้งแต่เปิดตลาดมาประมาณ 12% ต่อปี เราจะหวังว่ามันจะได้เกิน 12 เนี่ย มากเนี่ยอาจจะไม่ไหวนะครับ ดังนั้นในซีรีส์เก่าๆเนี่ยผมจึงไม่ให้คิดเกิน 12 เลยนะครับ แต่ในซีรีส์นี้เนี่ยทำไมมี 15 17 20 โผล่มาให้ดู ก็เพื่อจะให้เห็นภาพครับว่า ถ้าเรามาลงทุนหุ้นแบบด้วยตัวเองแล้วนะครับ เราก็ควรจะหวังว่าเราจะมีอัลฟาหรือชนะตลาดได้เยอะพอนะครับ 15% 17% เนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับ 20 อาจจะเป็นเรื่องที่เริ่มยากมากแล้วนะครับ โดยเฉพาะ 20 แบบระยะยาวๆนะครับ แต่ว่าก็มีความเป็นไปได้ นะครับ หลายท่านที่มาลงทุนด้วยตัวเองเนี่ยได้เกินนี้นะครับ แต่ว่าเราก็ อย่าหวังมากขนาดนั้นเลยนะครับ เอาช่วงต้นเนี่ยดันผลตอบแทนขึ้นไปให้ได้ 15 17 20 นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ เอาตารางนี้มาให้ดูทำไม เพื่อจะบอกว่า มันมี impact มันมีอิทธิพลกับชีวิตมากเหมือนกันครับ ผมวงให้ดูวงนี้ครับ สมมติว่ามีเด็กๆเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ผมเริ่มลงทุนเลยนะ ก็คือช่วงที่อายุ 20 ประมาณ 20 ต้นๆเนี่ย ก็จะเห็นไหมครับว่า มีเวลาจนเกษียณนะ สมมติว่าเราไม่ได้คิดที่จะเกษียณเร็วนะ เราเกษียณตามระบบเนี่ย ก็คืออายุประมาณ 60 เนี่ย ถ้าเริ่มต้น 25 เนี่ย เกษียณ 60 เนี่ย ก็คือมีเวลาประมาณสัก 35 ปีใช่ไหมครับ อายุ 25 ไปจนถึงเกษียณอายุ 60 เนี่ย หรืออายุ 20 เกษียณอายุ 55 เนี่ย มีเวลาประมาณสัก 35 ปี นะครับ ถ้าเอาเงิน 1 บาท หรือ 100,000 1 ล้านเนี่ย ไปใส่ในเงินฝาก ซึ่งได้ 3% เงินก็จะโตเป็นแค่ 2.8 บาทนะ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ 2.8 บาท มันก็กำไรครับ เพียงแต่ว่าเงินเฟ้ออาจจะกินไปหมด แล้วมันก็ไม่ได้เปลี่ยนชีวิตอะไรเราได้นะครับ กลับกันนะครับ ลองมาดูที่ 12% ดูนะ ที่ 12% เนี่ย ก็คือ ตีว่าเราได้ผลตอบแทนประมาณหุ้นนะครับ ประมาณหุ้น เท่ากับตลาดหุ้นเนี่ย ก็จาก 1 บาทเนี่ยมันจะโตเป็น 52.8 บาทได้นะ นั่นคือถ้ามีเงิน 1 ล้านบาทเนี่ย มันจะโตเป็น 52 ล้านได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้องใส่เงินเพิ่มเลยสักก้อนเดียว ถ้าใส่เงินไป100,000เนี่ย มันจะโตเป็น 500,000 ได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้องใส่เงินเพิ่ม นะครับ อันนี้คือพลังของตลาดหุ้นโดยเฉลี่ยนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะมาเรียนลงทุนหุ้นด้วยตัวเองแล้วเนี่ย เราอาจจะต้อง หวังให้มากกว่านั้นนะครับ สมมติว่าเราหวังได้มากกว่านั้นเนี่ย ผมสมมุตินะครับว่าได้แบบเลิศเลยนะครับ 17% ต่อปีระยะยาวๆนะ 17% ระยะยาวๆเนี่ย เงินจาก1เนี่ยมันจะโตเป็น240นะครับ240ก็คือ1ล้านกลายเป็น240ล้านได้เลยโดยที่ไม่ต้องใส่เงินเพิ่มเลยสักก้อนเดียวนะครับ หรือแสนหนึ่งเนี่ยกลายเป็น24ล้านได้เลยหมื่นหนึ่งกลายเป็น2.4 ล้านได้เลย นะครับในตอนนั้นเนี่ยที่ผมเห็นตารางเนี้ยเห็นพลังของดอกเบี้ยทบต้นขนาดนี้มันทำให้ผมรู้สึกเลยว่า โหมัน ชีวิตมีความหวังแล้วนะครับมันอาจจะรวยไม่เร็วอ่ะแต่ว่าอย่างน้อยเราก็คิดว่าโอ้เวลานั้นถ้าได้ขนาดนี้นี่ก็เจ๋งแล้วนะครับดังนั้นเราก็อยากจะออมให้เร็วให้เร็วให้เร็ว นะครับดังนั้นถ้าจะมาเรียนซีรีส์นี้มันจะเปลี่ยนชีวิตยังไงก็คือต้องมุ่งที่จะเอาผลตอบแทนที่มันเกิน12ขึ้นไปนะครับ15ก็ยังดีนะครับ15ก็ยังเป็น100เท่านะครับ17นะครับตารางนี้ก็ลองไปเปิดดูกันเองนะครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูที่เป็นภาพที่เป็นรูปธรรมมากกว่านั้น นะครับให้ดูภาพที่เป็นรูปธรรมมากกว่านั้นนะครับเอาชีวิตคนจริงๆเลยนะครับเป็นชีวิตของมนุษย์เงินเดือนธรรมดานะครับ สตาร์ทเงินเดือนเนี่ย ตอนอายุ25นะครับสตาร์ทเงินเดือนที่ 15,000 นะก็คือขวบปีที่26เนี่ย ทำงานเงินเดือน 15,000 นะครับออม 10% ของเงินเดือนก็คือแบ่ง 1,500 ครับมาออม นะครับแล้วก็ลงทุนพิเศษเนี่ยอีก1เดือนนะหมายความว่าเวลาได้โบนัสเนี่ยแบ่งโบนัสมาเดือนนึงครับ เอาโบนัสมาลงทุนด้วย นะครับปีแรกเขาจะลงทุนไปเนี่ย 1,500 12 เดือนใช่ไหมครับเอา 1,500 คูณ 12 แล้วก็บวกกับ 15,000 ก็จะลงไป 33,000 นะครับ ปีแรกลงแบบนี้ครับออมแบบธรรมดาแบบที่คนสามัญชนทั่วไปทำได้นะครับ ปีต่อมาตีว่าเงินเดือนขึ้นปีละ 5% นะครับ เงินเดือนจะขึ้นจาก 15,000 เป็น 15,750 นะครับ เราก็ออมรายเดือนเท่าเดิมครับคือ 10% แต่มันคราวนี้มันจะเพิ่มขึ้นเป็น 1,575 บาทนะครับ ออมตอนสิ้นปีเนี่ย1เดือนก็คือจาก 15,000 ก็จะเป็น 15,750 ทำอย่างนี้ครับ ปีนี้จะลงทุนเพิ่มอยู่ 34,650 นะครับบวกกับเงินของปีที่แล้วอีก 33,000 แล้วก็บวกกับดอกผลที่มันเกิดจากเงินของปีที่แล้วอีกประมาณ 2,000 กว่าบาทดอกปีแรกๆนี่น้อยมากครับ รวมกันเป็น 70,000 บาทนะครับ สมมุตินะครับว่าเราเรียนเรื่องซีรีส์กองทุนรวมมาแล้วผลตอบแทน 8% เนี่ยเราคิดว่าหาได้แล้วนะครับอาจจะใช้กองทุนผสม นะครับกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ก็อาจจะพอไปไหว นะครับ จัดพอร์ตแบบ diversify growth คือกระจายความเสี่ยงที่เน้นการเติบโตเนี่ยก็อาจจะพอไปไหวนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับรักษา action เดิมเนี่ยออม 10% โบนัส 1 เดือนออม 10% โบนัส 1 เดือนทำไปเรื่อยๆนะครับ ได้แค่ 8% ต่อปีเนี่ยณอายุ 60เนี่ยก็จะมีเงิน10 ล้านแล้วนะครับ หมายความว่า คนธรรมดายังไม่ต้องมาลงหุ้นก็ได้นะครับลงผ่านกองทุนนั่นแหละก็มี10 ล้านตอนเกษียณได้ นะครับหรือ ถ้าเปลี่ยนใหม่นะครับ action เดิมแต่เพิ่มความเสี่ยงขึ้นไปเล็กน้อยอาจจะทำความเข้าใจมันดีๆแล้วเพิ่มขึ้นไปให้มันได้สัก 12% นั่นคือเปลี่ยนจากกองทุนผสมเนี่ยเป็นกองทุนหุ้นล้วนเลยนะครับเวลามันยาว ทำแบบเดิมครับแต่ได้ 12% มันจะไปจบตอนอายุเกษียณที่22ล้านนะครับ ผลตอบแทนระดับนี้ใช้กองทุนทำได้ครับไม่ต้องมาเหนื่อยลงทุนหุ้นเองก็ได้ นะครับแต่ที่ผมจะชวนให้เห็นศักยภาพของ หุ้นถ้าเราเลือกได้ถูกนะครับ นั่นคือสมมุตินะครับว่าเราได้เป็น มากกว่านั้นล่ะมากกว่าตลาดคือมากกว่า 12% นะครับผมยกตัวอย่างว่าเอาได้ 15% ดูนะ action เดียวกันนะครับถ้าได้ 15% เนี่ยเราจะมีเงินตอนเกษียณอยู่42ล้านนะครับตอนอายุ50เงินจะมี10ล้านนะอายุ55จะมีเงิน20ล้านนะ42ล้านณ10ปีที่แล้วตอนที่ผมเริ่มวางแผนการเงินเริ่มลงทุนเนี่ยผม plan พวกนี้แหละครับ มันทำให้เห็นว่า เฮ้ยเรามีความหวังจะรวยได้อะคนธรรมดา นะครับแล้วก็เราก็ทำงานไปให้เงินมันลงทุนมันโตไปนะฮะนี่คือ 15% นะครับถ้าท่านใดเคยอ่านงานหรือฟังดร.นิเวศนะครับซึ่งก็ถือเป็นปรมาจารย์ด้านการลงทุนเน้นคุณค่าในประเทศไทยเนี่ย ท่านก็จะพูดอยู่บ่อยครั้งนะครับและเป็นคำที่ผมติดหูแล้วใช้ในการคิดของตัวเองด้วยก็คือว่า คือลงทุนเนี่ยดร.นิเวศให้หวังที่ 15% 15% ต่อปี เกินคือฟลุก ก็คือ plan เนี่ยผมก็เลยใช้ 15% นะครับก็มันก็เป็นเงินเยอะได้ครับ นะครับแล้วถ้าเก่งกว่านั้นล่ะครับสมมติได้สัก18อ่ะถ้าได้18จะเกิดอะไรขึ้นครับ ตอน60นี่มี80ล้านครับตอน50มี15ล้านนะ ผมเห็นตอนนั้นนี่คือแบบ เฮ้ยตื่นเต้นเลยก็ไม่คิดว่าจะสามารถที่จะมีอิสระพอที่จะลาออกได้เร็วขนาดนี้นะครับ ตอนนั้นก็คิดว่าโหเกษียณได้40กว่า50กว่านี่ก็ถือว่าเทพแล้วนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างของคนธรรมดานะเงินเดือน 15,000 นะครับเรายังสามารถที่จะ อัพตัวเองขึ้นได้อีกอย่าไปคิดว่าจะให้เงินลงทุนมันช่วยเราอย่างเดียวครับ ตัวเราเอง เราก็สามารถช่วยตัวเองได้นะครับคำว่าช่วยตัวเองในที่นี้ก็คือว่า ทำไงให้คือเราผมเชื่อว่าคนเนี่ยเป็นสินทรัพย์ประเภทหนึ่งที่มีศักยภาพมากไม่มีขอบเขตที่จำกัดนะครับ หมายความว่า ถ้าเราสามารถพัฒนาตัวเองให้เก่งได้นะครับเงินเดือนมันจะไม่ใช่แค่ 15,000 นะแล้วมันจะไม่ได้ขึ้นที่อัตรา 5% นะครับ มันอาจจะสามารถ ทำงาน 2-3 ปีเงินมันอาจจะขึ้นเป็น 100% ได้เป็นไปได้นะครับ แล้วถ้าขึ้นเป็น 100% ได้จะเกิดอะไรขึ้นครับเงินออมต่อเดือนเนี่ยและเงินออมที่จะออมพิเศษเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเร็วมากนะครับ ดูนะครับตัวอย่างเนี้ย อายุ60เนี่ยเงินเดือนเพิ่งจะ 78,000 นะครับ 15,000 ค่อยๆไต่ขึ้นไปปีละ 5% เนี่ยตอนเกษียณจะเงินเดือน 78,000 นะ ผมลองชวนคิดเล่นๆว่าถ้าอย่าให้เงินเดือน 78,000 เนี่ยไปไว้ที่อายุ30จะเกิดอะไรขึ้นนะ คือตัวเลขนะปลายทางเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเป็นคนละเรื่องเลยนะครับนั่นคือมันเป็นการเขาเรียกว่ามันช่วยกันนะครับเราทำงาน ให้ดีเงินทำงานให้ดี นะครับมีคนเคย ผมเอาคำนี้มาให้ดูนะขอบฟ้าไม่ใช่ขีดจำกัดสำหรับคนที่มุ่งมั่น นะครับก็ คืออย่างที่บอกไม่มีขีดจำกัดนะครับเราทำตัวเองได้เคยมีคนไปถามวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับว่า ช่วงนี้ลงทุนอะไรดี จะลงทุนยังไงให้มันได้ผลตอบแทนที่ดีเขาตอบว่าไงรู้ไหมครับ invest in yourself หมายความว่าให้ลงทุนในตัวเองครับ นั่นคือผมจึงเขียนตรงนี้ว่าการเรียนรู้ไม่มีวันจบครับ อย่าหวังแต่เพียงพึ่งให้ตลาดหุ้นหรือการลงทุนมันมาช่วยให้ฐานะหรือชีวิตเราดีขึ้นเพียงอย่างเดียว ตัวเราเองเนี่ยเราก็ต้องอัปเกรดตัวเองด้วยทำตัวเองให้เก่งขึ้นให้มันมีรายได้มากขึ้นครับจะทำงานก็ได้จะออกมาทำธุรกิจก็ได้อะไรก็แล้วแต่ทำให้มันดีขึ้นนะครับ ดังนั้นทำควบคู่ไปครับผมสมมุตินะครับว่าเราทำได้ดีเนี่ย ตีว่าเงินเดือนขึ้นจากเดิมเนี่ย เราตีว่าขึ้น 5% เนี่ยผมอัพให้เป็นขึ้นสัก 7.5 นะคือตีว่าเก่งขึ้นนิดนึงนะ 7.5% นะครับจากออม 10% ของเดือนเนี่ยเราใส่ความพยายามเข้าไปเราบอกว่าเฮ้ยเราบริหารรายจ่ายได้เราเรียนเรื่องวางแผนการเงินมาแล้ว นะครับอยู่ในซีรีส์ตอนที่1เนี่ยซีรีส์แรกๆนะครับเราจะออมมาเลย 25% นะก็คือ1ใน4เราจะออมเพื่อชีวิตในวันข้างหน้าที่มันดี นะครับแล้วก็โบนัสเนี่ยเราไม่ลงแค่เดือนเดียวเราจะลงเลย3เดือนนะครับลงเลย3เดือน ตีว่าโบนัสเนี่ยเอาไปสร้างอนาคตนะครับเงินเดือนเนี่ยเอาไว้ใช้จ่าย ในแต่ละวันนะครับแล้วก็ทำผลตอบแทนให้มันได้ 18% ระยะยาวๆนะทำสร้างตัวเองไปครับฝึก นะครับฝึกวินัยฝึกความรู้ฝึกทักษะให้มันเก่งให้เขาขึ้นเงินเดือนให้เรา 7.5% นี่มันจะมาจบที่เงินเดือน 170,000 นะครับ 175,000 นะครับดูนะครับถ้าทำมาแล้วไม่ได้รีบเกษียณไปนะครับตอน60เนี่ยมีเงิน270ล้านนะ ตอน55มีเงิน100ล้าน ตอนอายุ50มีเงินประมาณสัก50ล้านอายุ45มีเงินสัก20ล้าน มันเป็นไปได้นะครับผมอยาก จะบอกว่าจะอยากท้าทายอยาก cheer up ให้ลองดูว่าเราจะไปได้ขนาดไหน Excel ชุดนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งไฟล์ไว้ให้อยู่ในหน้าที่วางวิดีโอนี้ครับจะมีให้ดาวน์โหลดเอาไปทำได้นะครับจริงๆเราเรียนกันไปแล้วนะครับในซีรีส์ที่6เรื่องวางแผนการลงทุนนี่คือ ตอนรวยได้แบบมนุษย์เงินเดือนนะครับก็ถามว่า เฮ้ยแล้วมันมีจริงเหรอจะได้เหรอผลตอบแทนขนาดนั้นนะครับที่ว่า 18% น่ะ หรือ 20% น่ะจะได้จริงไหมนะครับผมก็เอาหลักฐานมาให้ดูว่า มันมีโอกาสครับ อันนี้เป็นรายชื่อหุ้นนะครับอย่าไปสนชื่อมากนะครับเพราะมันคืออดีตที่ผ่านไปแล้วอย่าไปสนชื่อมากอนาคตหุ้นพวกนี้มันอาจจะไม่ใช่หุ้นที่จะกำไรเยอะๆแล้วก็เป็นได้นะครับ แต่นี่คือชื่อหุ้นที่10ปีที่ผ่านมานะครับ ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดในตลาดหุ้น ก็คือ ดูนะครับรายชื่อเหล่านี้ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีนะครับ 50% ก็มีนะครับ 40% ก็มี 30% ก็มีนะครับ 28% ก็มีอันนี้คือแค่ท็อป20นะครับ หมายความว่าอะไรครับตลาดหุ้นโดยรวมเนี่ยมันให้ไม่ถึงนี้นะครับแต่มันมีหุ้นบางตัวที่ให้ได้ครับ นี่คือหุ้นที่มีคุณค่าที่ดีกว่าหุ้นอื่น นะครับถ้าเราสามารถ select หรือซื้อหุ้นพวกนี้ได้ มันก็โชคดีใช่ไหมครับ แต่ว่าคือส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของโชค ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของ ฝีมือเรื่องของความพยายามที่เราจะวิเคราะห์ค้นหามัน นะครับ ก็ อย่างที่บอกครับ ทำไมหวังแค่ 18 ล่ะ ในเมื่อมันมีเลขตั้ง 30 20 กว่าเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเวลาเลือกเราอาจจะไม่ได้เลือกถูกหมดนะครับ สมมุตินะครับว่าเราเลือกถูกเราลง 5 ตัว เราถูก 3 ตัว เราผิด 2 ตัวเนี่ย return ผลตอบแทนก็จะลดลงไปเยอะนะครับ แล้วนี่คือเอาให้ดูกรณีที่มันได้ดีนะครับ top 20 เนี่ย ผมให้ดู worst 20 บ้างนะคือตัวที่แย่ ห่วยที่สุด 20 อันดับล่างเนี่ย คือผลตอบแทน 10 ปีเนี่ยดูนะครับ ลบปีละ 20 29%ก็มีนะครับ ลบปีละ 16%นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ลบปีละ 29%เนี่ยคือมูลค่าจาก 100 บาทมันจะเหลือประมาณสัก บาทดึงหรืออะไรประมาณนี้คือมันแทบจะหมดตัวแล้วนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างของหุ้นที่ห่วยเหมือนกัน ซึ่ง ถามว่า เราเลือกเนี่ย เราอาจจะพบว่า 5 ตัวที่เราเลือกเนี่ย 3 ตัวดีเลิศอาจจะติดตัวอยู่ใน worst 20 นี้มาสักตัวก็ได้ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยมัน เดี๋ยวมันก็ต้องมีเรื่องของการบริหารความเสี่ยงว่าเราจะถือกระจายยังไงให้มันพอได้พอไหวนะครับ ซึ่งเนี่ยสองหน้านี้ที่เอาให้ดูผมคิดว่าน่าจะพอเห็นภาพแล้วว่าถ้าใส่ฝีมือเข้าไปเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เราจะเลือกเจอหุ้นกลุ่มพวกนี้ได้บ้าง นะครับ แล้วคำถามคืออ้าวแล้วไม่ใช้กองทุนรวมอ่ะกองทุนรวมเก่งๆก็มี นะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าหวังผลตอบแทนแบบสูงเลิศจริงๆเนี่ยคือเกิน 18 เป็น 20% อะไรขึ้นไปเนี่ยระยะยาวๆกองทุนมันก็อาจจะให้ได้ไม่ไหวนะครับ ผมให้ดูตัวอย่างเลยครับ อันนี้นะครับเป็นกองทุนรวมนะครับ search จากเว็บ Morningstar นะครับ กลุ่ม EQ Set เนี่ยก็คือกองทุนหุ้นนะครับ เรียงตามผลตอบแทนย้อนหลัง 10 ปีนะนี่คือ 13 กองแรกที่ผลตอบแทนดีที่สุดใน 10 ปีที่ผ่านมานะครับ ผลตอบแทนก็ยังอยู่ที่ 16% ต่อปีนะ 16% ต่อปี ลองดูนะครับ เทียบกับไอ้พวก top 20 หุ้นเนี่ย มันได้กัน 28 30 นะครับ 40 50 ดังนั้นกองทุนมันก็ยังไปไม่ถึงนะครับ มันอาจจะชนะตลาดได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าเราต้องการชนะมากกว่านั้น สุดท้ายมันก็ต้องลงไป เลือกหุ้นเองอยู่ดี นะครับ นี่คือกองทุนที่ top 3 นะครับ ลองดู worst 3 บ้างนะ แย่ที่สุด 3 อันดับแรกนะครับ หมายถึงว่าแย่สุดอยู่ 3 อันดับล่างสุดเนี่ย ทำไมผมถึงแนะนำคนเสมอว่าเฮ้ยยังไม่ต้องรีบมาลงทุนหุ้นเองหรอกลงผ่านกองก็โอเคนะครับ ก็เพราะว่า ดูนะครับ ต่อให้เลือกผิดนะครับ เลือกกองหุ้นแล้วได้เป็นกอง worst 3 เนี่ย อันดับแย่สุด 3 อันดับล่างเนี่ย 10 ปีมันก็ยังได้ 8% อยู่ครับ เทียบกับไอ้กองไอ้หุ้นที่ห่วยสุดนะครับ มันติดลบกัน ถือ10ปียังขาดทุน นะครับ ก็อันนี้ก็โชว์ให้เห็นนะว่าการมาเลือกหุ้นเองเนี่ยมันมีโอกาสแล้วมันมีความเสี่ยงขนาดไหนแล้วมันลิงก์กับผลตอบแทนที่มันจะเปลี่ยนชีวิตเราได้ยังไง นะครับก็หวังว่าจะช่วยเป็นแรงบันดาลใจช่วยให้ความหวังได้ว่าสิ่งที่เราจะเรียนในตอนต่อๆไปเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับแล้วมันก็เป็นอะไรที่ควรจะจริงจังกับมันนะครับคำเตือนหน้าสุดท้ายก็คือว่าข้อมูลทั้งหมดที่เอามานะครับมันเป็นสถิติเกิดขึ้นไปแล้วนะครับไม่ได้หมายความว่า หุ้นกลุ่มนั้น กองทุนชื่อนั้นมันจะดีต่อไปอีกหรือมันจะแย่ต่อไปเช่นเดิมนะครับ หุ้นที่ดีมากใน10ปีที่แล้ว10ปีถัดไปอาจจะไม่ได้ดีก็ได้ กองทุนที่แย่มากใน10ปีที่แล้ว10ปีถัดไปเขาอาจจะมีการเปลี่ยนผู้จัดการกองทุนเปลี่ยนกลยุทธ์ก็เปลี่ยนก็ได้นะครับ ดังนั้นอันนี้ก็ให้รู้ว่ามันมีความไม่แน่นอนในการลงทุนนะครับตอนนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เดี๋ยวตอนหน้าเราจะมาเริ่มเปิดพอร์ตลงทุนกันนะครับ